สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็เจอกันนะคะ ในคาบที่3แล้วเนาะจะพักทานข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวพร้อมกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะอยู่กันที่ในหนังสือพาทีนะคะ ยังอยู่กับน้ำใสอยู่เนาะบทที่1นะคะ น้ำใส ทุกคน ขา ยังใช้ดินสอได้โอเค ทุกคนคะเปิดเลยค่ะ เปิดหนังสือนะคะ ในหน้าที่ 2ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไป อ่านนะคะคำนำเรื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านคำนำเรื่องกัน แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวคุณครูจะให้ฟังเนื้อเรื่องอีกรอบหนึ่งเนาะ หน้าที่2ค่ะ ในหนังสือพาทีนะคะ หน้าที่2หนังสือพาทีหน้าที่2นะคะ1 2 3นักเรียนดูรูปไปนะคะ แล้วก็ดูคำไปด้วย เพราะว่าในหนังสือเนี่ยจะมีรูปใช่ไหมหนูก็ดูรูปไปด้วยดูคำไปด้วยนะคะ1 2 3โบ ไข่ เล้า ราด บิน ปีก ยิ้ม มอง ว่าย รูป แคร่ ถ้วย หน้า3แล้วนะ ตะกร้า ผึบผับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็ง น้ำแข็งกด น้ำแข็งใส ไม้เสียบ ยำเท้า กระติก หน้าต่อมาเลยนะคะ หน้าต่อมาเลยหน้าที่4นะ นั่งยองยอง เต้นระบำ ผมทรงน้ำพุ ต่อมานะคะจะเป็นคำข้างล่างนะคะคำข้างล่าง นี่นะคำข้างล่างนะคะ โอเค ขำ อา ท่า พอ วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝาก จึง แน่น ก่อน ก้อน รอบ ฟัก เก็บ คง อด ใคร พร้อม พรวด ใกล้ เหลือ หวาน หยิบ โอ้โห เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งค่า สลับ เสียสละ รสชาติ อ่านหมดแล้วนะคะ ไหนใครอ่านตามคุณครูบ้างเนี่ย โอเค โอเค ดีมาก ดีมาก ทุกคนปิดไมค์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเรื่องน้ำใสอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเรื่องน้ำใสอีกรอบนึงนะคะ 1 2 3
น้ำใส จากหนังสือเรียนภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาณิชย์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 บทที่ 1 น้ำใส ภูผา ภูผา อยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใส เจ้าของผมทรงน้ำพุ ผูกโบสีชมพู เดินยิ้มเข้ามา
เดินยิ้มเข้ามา
ในมือ
ในมือถือ
หิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย
ติกน้ำแข็งมาด้วย
ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควาญนิ่ง เจ้าของพลายทะแนะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้ารวดเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกผึบผับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะไก่จ๋า น้ำใสขอโทษจ้ะ น้ำใสนั่งยองยองยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจมันจะไม่ออกไข่ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู มีของมาฝากภูผาและใบโบกใบบัวด้วย น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปหาเพื่อนช้างทันที ใบโบกใบบัว ชูงวง โบกหู แกว่งหาง ต้อนรับเพื่อนใหม่ เสียงกระดึงดังโป๊กเป๊ก เสียงกระพวนดังกรุ๋งกริ๋ง
ขา
น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดู โอ้โห น้ำแข็งกด
อ่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้เพื่อนฟังแป๊บหนึ่ง
ภูผา ร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบ น้ำแข็งใสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วยสีแท่ง มีไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวาน สีเขียวสีแดง สลับสีดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อนนะภูผา แล้วป้อนใบบัว น้ำใสจะป้อนใบโบกเอง พอน้ำแข็งเข้าปาก รสชาติหวานเย็น ใบโบกใบบัว ส่ายงวง โบกหู แกว่งหาง และย่ำเท้า เหมือนเต้นระบำ เสียงโป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง ดังเป็นจังหวะ เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ภูผาและน้ำใสหยิบน้ำแข็งกดขึ้นมาดูดบ้าง เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ทั้งหวานทั้งเย็น ภูผาพูด โอ๊ะโอ๊ะ ใบโบกอย่าแย่ง นี่ของน้ำใส เสียงน้ำใสเอะอะ ภูผาหันไปดู ใบโบกใช้งวงดึงแขนน้ำใสให้เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งอ้าปากรอน้ำแข็งกด อย่าอย่าใบโบก เสียงภูผาร้องห้าม ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วยแต่ไปไม่ได้ เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมามองหน้ากัน หัวเราะดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไป
โอเค จบแล้วนะคะ อ่ะโอเค ทุกคนคะ เปิดหนังสือนะคะ ไปหน้าที่11ค่ะ เปิดหนังสือไปหน้าที่11ในหนังสือหน้าที่11นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะเป็นการผ่านวรรณยุกต์นะคะ ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ แต่จะมาทบทวนกันอีกรอบนะคะ ในหนังสือพาทีนะคะ เพิ่งจะเรียนกันจบไปเลยยังจำได้กันอยู่ไหมคะจำได้ไหมจำได้ไหม
จำได้
จำได้นะจำได้นะอักษรกลางผ่านได้กี่เสียง
5
5เสียงนะคะ5เสียง
คุณครูครับผมได้ที่เท่าไหร่ล่ะ
11ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าที่11นะ เปมทำดีๆสิ แลบลิ้นใส่กล้องได้ไง หน้าที่11นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเรียกแล้วก็ให้ผ่านทีละคนนะ โอเค เพราะเราเรียนไปแล้วนะคะ เอาวันใหม่ก่อนเลยวันใหม่ ไม่ได้เดี๋ยวคุณครูช่วย
ไก่ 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 ไก่ไก่
ไก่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 นะคะ ต่อมาใครเป็นคนต่อมาโฟโต้โฟโต้ครับ
จ้าจ๋าจ้าจ้าจ๋า
จ๋า จ๋าจ๋าเก่งมากจ้าจ๋าจ้าจ๋าจ๋าเพื่อนคนอื่นนะคะ อ่านตามเพื่อนไปด้วยนะ ต่อมาชัชนกค่ะดำค่ะ ดำ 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 นะคะ เก่งมาก ต่อมา ใครดี นิธิกรเหรอ ไม่ใช่สิ
บาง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 
อ่างเปาเลยให้อ่างเปาก่อนนะทุกคนเมื่อกี้คุณครูได้ยินเสียงอ่างเปามาแล้วแววๆเอาอ่างเปามา เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึงเอาใหม่อีกรอบนึง
อะไร
อันนี้เลยค่ะบางเนี่ยค่ะ
บาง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 
เก่งมากบางบางบ้างบางบางนะคะต่อมา หนูแหละหนูแหละ นี่แหละคนนี้แหละ ชื่ออะไรครับปุริปัตหนูชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ลูกพีชเหรอครับลูกพีช
อ๋อชื่อลูกพีชโอเคลูกพีชครับมา
ลูกพีชลูกพีช
โอเคครับคำนี้ครับแตน
แตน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 
ตกลงคนไหนก่อน แตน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 นะคะ ต่อมาไม่เป็นไรนะคะยังมีอักษรสูงอยู่อักษรสูงนะคะผ่านได้กี่เสียง สามเสียงสิอะไรบ้างคะ เสียงเอกเสียงโทแล้วก็เสียงจัตตะ เสียงเอกเสียงโทแล้วก็เสียงจัตวานะคะ อักษรสูงผ่านได้สามเสียงเอกโทจัตวาที่เราฟังกันไปไงฟังเพลงกันไปแล้วก็เอามาใช้บ้างนะคะ ใครจะเป็นคนแรก เปมเมื่อกี้เปมบอกเปมเปมใช่ไหมเปมเอาเปมครับมา
ไหนครับ
เปมคำนี้เลยครับ
ไข่ไข่ไข่
เอาใหม่เอาใหม่
ไข่
เอาใหม่ครับ ไข่
ไข่ ไข่
ไข่
ไข่
ไข่ ต่อมา เปิดหนังสือหน้าที่12เลยควบคู่กันไปคำเดียวกันเลยค่ะเหมือนกันเพราะคุณครูก็เอามาจากในหนังสือ ต่อมา ได้เดี๋ยวไปทีละคนเดี๋ยวเรามีอักษรต่ำด้วยนะ มีหลายคำเลย ได้ครับ ได้ไหมครับปุริปัตครับ
ได้ครับ อา
ผา ผ่า ผ้า อ่ะไหน ใครจะช่วยเพื่อนเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วด้วยใครจะช่วยเพื่อนคำนี้ดี
หนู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 
ทานทำไหมทานทำจะช่วยเพื่อนไหม เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วด้วยคุณครูเฉลยไปแล้วด้วย อ่างเปาใจเย็นๆอ่างเปาไปแล้วไงให้เพื่อนคนอื่นบ้างสิผัดกัน อ่ะจุนจานจุนจาน เอาใหม่เอาใหม่ ผา ผ่า ผ้า เก่งมากต่อมาใครคะใครดี อ่ะ
หนูครับ
ได้เลยมา
ทำ ทำ
ทำเก่งมาก
ทำ
ต่อมาใครดี ทานทำพร้อมไหมทานทำ
แล้วอ่ะครับ
เปมเอาเปมเปมมาเปมเปมเปมยังไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับ ไปด่าจะไม่ได้อ่าน
ได้เดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวคำต่อไปค่ะ
หาหา
เอาใหม่เอาใหม่
หา หา
เก่งมากต่อมา ภูผาภูผา เก่งมากเก่งมากค่ะ ต่อมา อักษรต่ำนะคะผ่านได้กี่เสียง ช่วยกันตอบแล้วอักษรต่ำผ่านได้กี่เสียง
สาม
สามเสียงมีเสียงอะไรบ้างคะ
เสียงโท เสียง ตรี สาม
เสียงสามัญนะคะเสียงโทแล้วก็เสียงตรีตรงรูปไหมคะตรงรูปไหม ตรงรูปไหมไม่ตรงนะคะรูปเอกเสียง
ไม่
รูปเอกเสียง
ลูก
รูปคุณครูพูดผิดรูปเอกเสียง โท รูปโทเสียง ตรี เก่งมาก มา ใครจะเป็นคนคำแรกใครจะคำแรก นิติกรนิติกร นิติกรค่ะ ได้อบอุ่นคำที่สอง
ต่อจากไอดีก็บอกนะครับ
ปิดไมค์ก่อนนะทุกคนให้เพื่อนก่อน ได้ไหมได้ไหมเนี่ยใครจะช่วยเพื่อนไอดินได้ไหมคะ
หนู
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทุกคนปิดไมค์ก่อนสิให้เพื่อนพูดก่อนคุณครูไม่ได้ยินเพื่อนเลย อ่ะอบอุ่นปิดไมค์ก่อนนะเอ้ยไม่ใช่วันใหม่ปิดไมค์ก่อนนะวันใหม่อ่ะ นิติกรครับ
ใครให้
อ่าใช่เหรอ ถูกต้องใครใครใครนะคะอ่ะต่อมาใครดีใครดี อ้าวเมื่อกี้อบอุ่นอบอุ่น
มาหมาหมามา
โอ้โหอบอุ่นมา5เสียงเลยเอาใหม่เอาใหม่อบอุ่นเอา3เสียงก่อน มา มา
มาหมา
เอาใหม่เอาใหม่มา มา มา
มาหมา
เก่งมากมามาหมานะคะ อ่ะต่อมา ใครจะเอาคำนี้นำ อ่ะทันทำหรือเปล่าอ่ะโอเค นำ เอาใหม่เอาใหม่นำนำ
น้ำน้ำ
เก่งมากนำนำน้ำนะคะอ่ะต่อมาใครดี อ่ะ เปรมครับมา
ช้าง
ช่าง
ช้าง
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ช้าง
ช่างช้างโอเค อ้าวครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ใครดีใครดี
จีค่ะโมจิโมจิ
อ้าวโมจิโมจิมาโมจิ อ่ะโมจิมาโมจิ
เลยอ่ะ
อ่ะโมจิ โมจิค่ะคำนี้ แคน แคน แขนอ่ะโมจิช่วยครูหน่อย แคนค่ะ แคน แขน
แข
โอเค โอเค เราอันนี้ทบทวนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็เรียนกันไปแล้วเนาะ ต่อมานะคะ คุณครูจะให้ทำแบบฝึกนะ อันนี้นะคะ วันนี้ให้ผัน ครูให้อันนี้นะคะทำในชั่วโมงเลยนะทำในชั่วโมงเลย เอาแค่
ขาถ้าไม่เสร็จก็จะทำข้าวมัน
ได้ค่ะ ได้ คุณครูให้3คำทำในชั่วโมงเลย ผัน อักษรละ3คำนะคะ อะไรนะอะไรนะ
ทำไมในวรรณยุกต์ของ
อักษรต่ำ ค่ะทำไมคะ
ทำไม ผันได้สามเสียง
อักษรต่ำผันได้สามเสียงแต่ว่า เขาจะไม่ตรง กับวรรณยุกต์นะคะรูปกับเสียงจะไม่ตรงกันรูปเอกเสียง โทนะรูปโทเสียง ตรีนะคะจะรูปไม่ตรงนะคะ
ครูครับเสร็จมาแล้วครับของสามวิชาเช้า ใหญ่กลายเป็นเพนกวินแล้วคะ
วันใหม่ใหญ่ เป็นเพนกวินไปแล้วเพื่อนบอก
ครูครับจะสอนวิชาเลขนะครับ
ครับ งั้นวันนี้นะคะก็เหลือเวลาอีกนิดนึงแล้วงั้นคุณครูไปก่อนดีกว่าถ้าใครไม่เสร็จไม่เป็นไรนะไม่เสร็จไม่เป็นไรอ่ะ แป๊บนึง นักเรียนคะวันนี้เราก็ได้เรียนในหนังสือพาทีนะคะเป็นการผันนะคะอักษรนะคะอักษรกลางอักษรสูงแล้วก็อักษรต่ำอักษรกลางผันได้กี่เสียง
ห้าเสียงครับ
5เสียงใช่ไหมคะก็สามัญเอกโทตรีจัตวาเลย อักษรสูงผันได้กี่เสียงอ่างเปาคะ ใครเปิดไมค์เสียงตีกันไปหมดแล้ว
อาพายหนองหาน
อักษรสูงผ่านได้กี่เสียงคะ3เสียง อักษรต่ำละอักษรต่ำ อักษรต่ำก็3เสียงเหมือนกันใช่ไหมคะ ฝากงานไว้ด้วยนะไม่เสร็จเดี๋ยวเราไปทำเป็นการบ้านนะคะวันนี้นะคุณครูก็ไปก่อนนะคะเด็กๆค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปทานข้าวนะไปทานข้าวกันนะคะ